สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับ
เสียงปรบมือให้กับพิธีกรหนุ่มหล่ออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอขอบคุณนะครับพอยุทธนะครับวงหนึ่งน้องหงหญิงนะครับลองไปสองบทเพลงมวนบ่ครับ อ่ามวนนะอยากฟังอีกบ่ อยากฟังนะครับ
นี่ว่านี่ว่าเจ้าของวันเกิดบ่
เพิ่นว่าไก่กะไก่แต่บ้านหัวไฮหน้าสวนไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเราส่วนว่าว่าเจ้าเว้าพ่อแม่เฮาบ่ไก่ห่างคนต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้าบ่ต่างกันสวัสดีครับ
เจ้าของวันเกิดเพิ่นบ่ คุณยาย เจ้าของวันเกิดครับพี่น้องครับ
ครับสำหรับกับผมนะครับ นายทรงวุฒิพิศพลนะครับ เจ้าพนักงานสุขาภิบาลนะครับข้าราชการสังกัดสำนักงานเทศบาลตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับได้ รับชนานุมัติจากทางเจ้าภาพนะครับซึ่งวันนี้นำโดยลูกหลานของคุณแม่สมนาหัวนินนะครับวันนี้เป็นวัน เทิดทูนพระคุณแม่นะครับคือคุณแม่สมนาหัวนินนะครับสิริอายุแปดสิบปี
โอ้
นะครับวันนี้ซึ่ง
แปดสิบปีพี่น้อง
คุณยายเองนะครับก็มาร่วมชมด้วยนะครับเจอกันที่ด้านหน้านะครับถามคุณยายว่า เป็นตาไปฟังเสียงดังได้บ่ ยายเราตอบผมว่า ขั้นว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันหอดเด้พะนะ
แม่สุดยอดครับพี่น้อง
ผมเลยต่อให้เล่าใจประสงค์ยอดแก้วในธรรมกับคนหาตีย่ายแมนอยู่มาหอดสุมือนี่ย้อนหัวใจคักๆขอเสียงปรบมือให้คุณยายสมหน้าหัวนิ่มนะครับ นะครับถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับของคุณยายเลยกับลูกหลานเดี๋ยวหลังจากที่มีการแสดงนะครับ มีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับซึ่งกับผมเองนะครับจะได้เรียนเชิญ ทางคณะเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ท่านอยากรู้จักว่าผู้ใดเนาะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้หมูเฮาเบิง อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเด้เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิขึ้นมานะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับชุดแรกนะครับเป็น ชุดการแสดงนะครับจากสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์นะครับมีสองชุดการแสดงเป็นบายสีหลวงนะครับงิ้วต้องต้อนอ่อนผู้เบานะครับ ผู้แสดงก็คือสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์นะครับซึ่งทางสภาวัฒนธรรมได้รับโล่รางวัลวัฒนคุณาธรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมว่าเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรม ขอรอยยิ้มอันแสนหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับสภาวัฒนธรรมอำเภออุบลรัตน์อีกครั้งหนึ่งครับ
แก่ไม่แก่ ให้เรา แล แม่แก่นั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงกับตกฟ้า แม่ทนทุกข์ล้นเขามี ห่วงเมียห่วงฟ้าปัญหาดังแม่ไม่มีแม่เรา เรามีแม่เพียงผู้เดียว การเกลี้ยกล่อมแม่ยอมสู้ทน รักนั้นแม่ทุกคน คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวไปวาง จะเลี้ยว เดียวแม่ของผู้ แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ให้เรา เดียว เดียวแม่ของผู้ใด ขอบคุณครับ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 
ป้าโทษทางสทคือติบหลายแท้ ครับขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวนาหัวนินอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญด้านหน้าครับ เชิญนะครับ โอ้คุณแม่ไหวอยู่บ่ เอาไหวเพิ่นว่าใจประสงค์แล้วเมืองเกี่ยวกระดันหอดนี่โต้พญากันครับผมเรียบร้อยแล้ว แม่สม เอาเก้าอี้น้ำก้นมาดิ เออเพิ่นอยากนั่งอยู่กับลูกคือกันนี่แม่ก็ได้ ยิ้มบ่หุดเลยมือตั้งมือเศร้านี่นะครับ เอาเรียนเชิญนั่ง อ่าครับคุณยายนางเด้อ นะครับลำดับนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณยายสมนาหัวเนียนอีกครั้งหนึ่งครับอ่าอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆนะครับ อ่าแล้ววันนี้นะครับ ผมขอแนะนำทางเจ้าภาพนะครับ คุณจำปานาหัวนินครับ ลูกสาวนะครับเจ้าภาพใหญ่ของเรานะครับ ท่าน <laughs> สุพจน์นาหัวนินครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาคำนะครับ คุณพ่อสมานนามวงศานะครับ คุณเกรียงไกรนามวงครับบุตรเขยครับ สุดที่รักของคุณจำปานาหัวนิน นะครับแล้วก็ คุณจอมใจคุณนิคมทองดีครับ คุณวรชัยคุณแม่น้อยนาหัวนินครับ คุณวิทยานะครับคุณเคนโค้งช่วยครับ คุณศักดานะครับคุณธนักสุนันนาหัวนินครับเจ้าภาพของเรานะครับ คุณบัวเงินคุณวิไรพรนาหัวนินครับ คุณถนัดนะครับคุณสุวนิชนาหัวนินครับ คุณกู้เกียรตินะครับคุณเปรมสิรินาหัวนินครับ คุณสมบัติจันโสมครับ มีเด็กชายณวพลพาลาครับหลานแม่จำปานาโหนินพร้อมญาติๆทุกคนที่อยู่ด้านล่างด้วย นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณจำปานาโหนินนะครับเป็นตัวแทนของลูกหลานนะครับคุณยายสมนาหัวนินนะครับได้กล่าวสักเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็กล่าวความรู้สึกนะครับด้านหน้าเวทีแห่งนี้กับพี่น้องของเราขอเสียงปรบมือให้กำลังใจคุณแม่จำปานาหัวนินอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านนายอำเภออุบลรัตน์ ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลนาคำค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านของ ตำบลนาคำนะคะ ดิฉันในนาม ลูกแม่สมนาหัวนินนะคะ วันนี้ขอกล่าว ปลาบปลื้มมากเลยค่ะ มี ปกติแล้วเขาจะทำบุญให้แม่เมื่อเสียชีวิตนะคะ แต่พอดีลูกหลานยายสมมีความคิดเห็นกันว่า เรารักษาแม่เรามาหมดเงินไปตั้งสี่ห้าล้าน จะลงทุนจัดงานให้คุณแม่เพื่อต่ออายุให้ท่านอีกสักหนึ่งล้านบาท คงไม่บากเหนือบากกว่าแรงจากลูกๆของแม่สมนะคะ ดิฉันในนามกรรมการผู้จัดการบริษัทสมรสการโยธานะคะ ดิฉันเหมางานอยู่ที่ศุภาลัยบริษัทมหาชนจำกัดค่ะ อยู่ภูมิภาคสองนะคะ มีจังหวัดอุบลราชธานี จันทบุรี พิษณุโลก นครสวรรค์ สิ้นเดือนนี้จะเปิดอีกหนึ่งโครงการที่สระบุรีค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีที่ได้จัดงานให้คุณแม่นะคะ ดิฉันไม่มีอะไรจะกล่าวมากขอบคุณทุกๆท่าน แม่ครัว ท่านนายอำเภอ คณะกรรมการหมู่บ้าน ท่านนายกเทศมนตรี พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอบคุณค่ะ อันหนึ่ง ขอบคุณสถานที่นะคะ โรงเรียนบ้านนาคำค่ะ นาคำพิทยาสรรค์ค่ะ ท่านผอ.สมศักดิ์ สุธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณนะครับทางคณะเจ้าภาพขอเสียงปรบมือให้คุณแม่สมและลูกหลานอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พามาเบิงเจ้าภาพ
ครับลำดับต่อไปนะครับผมจะได้เรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธี
ใจใหญ่ใจสปอร์ตครับ ได้มา
ซึ่งวันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่าน
อ่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องทาง
กรุงงามสง่าท่านนายอำเภออุบลรัตน์
อุบลรัฐได้เบิ่งได้ชมกันครับ
พ่อเมืองอุบลรัตน์ของเรานะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ณบ้านนาคำตำบลนาคำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับในค่ำคืนนี้ของเรานะครับหลังจากที่คณะเจ้าภาพนะครับได้ลงไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับก็ผมจะได้เรียนเชิญนะครับทางท่านประธานในพิธีและคณะนะครับผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกท่าน
ทั้งหมดเก้าสิบเก้าลูกครับ ปิยบุตรจงจะลงอย่าได้เกินเป็นหา